หญิงสาวผู้ที่เป็นพี่สาวและเป็นผู้นำ เธอคือผู้ที่มีความใฝ่ฝัน อยากอยู่ร่วมกันกับอสูร ใบหน้าที่งดงามราวกับผีเสื้อที่โบยบิน โคโจคานาเอะ อุดมการณ์ที่ไม่เหมือนใคร
まあまあ、そんなこと言わずに。姉さんは忍の笑った顔が好きだな。
What if ดาบพิฆาตอสูรตอน หากคานาเอะไม่ตาย ฉากเปิดมาที่ทันจิโร่เด็กหนุ่มผู้ที่มีความต้องการที่จะให้น้องสาวของตัวเองกลับมาเป็นมนุษย์ และสังหาร kibutsuji Muzan ให้ได้ ได้ตื่นขึ้นมาท่ามกลางเสาหลักทั้งหมด 10 คน ได้แก่เสาหลักเพลิงเสาหลักหมอกเสาหลักความรักเสาหลักวาลีเสาหลักอสรพิษเสาหลักวายุเสาหลักหินผาเสาหลักเสียงเสาหลักแมลง และเสาหลักบุปผา ทุกคนต่างก็มีปมในอดีตที่ไม่ดีเกี่ยวกับอสูรทั้งหมด และต่างโกรธแค้นอสูรทุกตน ยกเว้นแต่โทมิโอกะกิยูที่ได้เห็นเนซุโกะแตกต่างไปจากอสูรทั่วไปสำหรับทุกคนนอกจากกิยูและคานาเอะต่างก็มีความคิดเห็นที่ตรงกัน เรื่องที่จะปล่อยให้เนซุโกะที่เป็นอสูรมีชีวิตรอดอยู่ต่อไปไม่ได้ เพราะไม่มีอะไรมาการันตีว่าเนซุโกะจะไม่มาทำร้ายมนุษย์ซาเนมิที่ปรากฏตัวออกมาและพูดเย้ยหยามเกี่ยวกับตัวเนซุโกะ มันจะมีอสูรที่ไหนกันที่ไม่ทำร้ายมนุษย์ อสูรมันก็เป็นอสูรมันยังค่ำนั่นแหละ ไม่ใช่นะ เนซุโกะน่ะแตกต่างกับอสูรทั่วๆไป เธอน่ะเป็นน้องสาวของฉัน เงียบไปเลย ก็แค่อสูรเหมือนๆกันแหละ ลองออกมาหน่อยสิ เจ้าอสูร ซาเนมิได้เอาดาบทิ่มลงไปในกล่องที่มีเนซุโกะอยู่ในนั้น คานาเอะที่ไม่อยากเห็นอะไรแบบนี้จึงได้พูดห้ามซาเนมิ นี่ชินสึกาวะคุง จะทำอะไรกับอสูรตัวนั้นน่ะ ถึงต่อให้เป็นอสูรก็ไม่ควรตัดสินใจเลยนะว่าไม่ดีหรอกนะ อสูรดีที่ไม่ทำร้ายคนก็อาจจะมีอยู่บ้างนะคะ คุณโคโจครับ เรื่องนี้ปล่อยให้ผมเป็นคนพิสูจน์ในแบบของผมเองเถอะครับ หยุดนะเว้ย ทันจิโร่ที่ทนไม่ไหวที่เห็นน้องสาวตัวเองโดนรังแกจึงได้วิ่งเข้าไปหาซาเนมิ และได้ใช้หัวหม่งเข้าไปหนึ่งครั้ง การโหม่งในครั้งนี้ทำให้ซาเนมิถึงกับต้องกระอักเลือดออกมาเลยทีเดียว ยิ่งไปกว่านั้นทุกคนยังอึ้งกับการกระทำของทันจิโร่ในครั้งนี้ และไม่คิดเลยว่าซาเนมิจะพลาดท่าให้กับทันจิโร่ได้ ในระหว่างนั้นเอง นายท่านคางายะจึงได้ปรากฏตัวออกมา และได้บอกว่าให้ปล่อยคามาโระเนซุโกะกับทันจิโร่ไป เรื่องเนซุโกะเขาได้รับเรื่องจากคุณซากอนจิแล้วอดีตเสาหลักวาลีและโทมิโอกะ และยิ่งไปกว่านั้น หากเนซุโกะทำร้ายใครแล้วก็โทมิโอกะกิยูกับคุณซากอนจิก็จะคว้านท้องตนเองเพื่อรับผิดชอบ แต่นายท่านครับ ไม่มีอะไรมารับประกันได้เลยนะครับว่าเนซุโกะจะไม่ทำร้ายมนุษย์ งั้นผมจะขอเป็นคนพิสูจน์เอง ซาเนมิได้โยนกล่องน้องเนซุโกะไปในที่ร่ม และได้ทำการกรีดเลือดของตัวเอง เพื่อเรียกเนซุโกะออกมา เนซุโกะแม้จะมีอาการความอยากกระหายเลือด แต่ก็เลือกที่จะไม่สนใจเนื่องด้วยความตั้งใจของน้อง และการโดนสะกดจิตของคุณซากอนจิ เหตุการณ์ในครั้งนี้ทำให้ทุกคนถึงกับตะลึงว่าเนซุโกะที่เป็นอสูรสามารถอดเนื้อมนุษย์ได้ และทำให้หลายคนนั้นยอมรับยกเว้นซาเนมิกับโอบาไนหลังจากนั้นคานาเอะที่ได้รู้สึกทึ่งกับเหตุการณ์ของเนซุโกะจึงได้สนใจอยากทดลองเลือดของเนซุโกะโดยให้ชิโนบุเป็นคนช่วยพี่คะหนูไม่เห็นด้วยเลยนะที่จะมาทำการทดลองแบบนี้เพื่อโปรเจกต์โลกที่สามารถอยู่ร่วมได้กันระหว่างอสูรกับมนุษย์น่าออกจะดีออกการที่อสูรอยู่ร่วมกับมนุษย์ไม่แน่ว่าหากเราทำเสร็จแล้วพวกเราอาจจะไม่ต้องสู้กันอีกต่อไปเลยก็ได้นะมันก็จริงอยู่หรอกพี่แต่หัวหน้าของพวกมันจะยอมเหรอ kibutsuji Muzan น่ะมันก็อาจจะเป็นไปได้ที่เจ้าตัวจะไม่ยอมนะแต่อย่างน้อยก็ดีกว่าที่ต้องมาเป็นศัตรูกับอสูรที่แข็งแกร่งระดับข้างขึ้นไม่แน่ว่าเราอาจจะทำให้อสูรสามารถกลับไปโจมตีมุซันได้ก็เป็นได้นะพี่ก็ว่าไปอสูรไม่มีทางเป็นอย่างนั้นแน่แม้มันจะมีโอกาสน้อยก็เถอะแต่หนูไม่มีวันยกโทษให้กับอสูรข้างขึ้นตนนั้นแน่นอนภาพได้ย้อนอดีตกลับไปในตอนที่คานาเอะสู้กับอสูรจันทราข้างขึ้นที่2โดมะการต่อสู้ดูเหมือนจะดำเนินไปด้วยความสูสีและได้มีจังหวะหนึ่งที่คานาเอะกำลังจะเข้าไปซ้ำเพราะเห็นถึงโอกาสแต่ทันใดนั้นเองโดมะแค่แกล้งทำเป็นเสียเปรียบแล้วได้ใช้พัดพายุน้ำแข็งเข้าโจมตีใส่คานาเอะ คานาเอะจึงทำการรวบรวมปราณจนสามารถฝ่าออกไปได้และทุ่มแรงทั้งหมดเพื่อที่จะตัดคอโดมะแต่ทว่าในระหว่างที่ดาบกำลังจะถึงคอนั้นคานาเอะได้สำลักเลือดออกมาเพราะเนื่องจากในตอนนี้ปอดของเธอนั้นแทบจะพังทลายลงแล้วเพราะอากาศจากน้ำแข็งที่แห้งจัดแย่แล้วหากไม่รีบเผด็จศึกแล้วก็โอ้โอ้น่าเสียดายจริงๆนะแม่สาวน้อยความแข็งแกร่งและความเร็วของเธอนั้นเป็นเลิศมากๆเลย แต่ก็นะมันจบแค่นี้แหละ ขออนุญาตรับประทานนะครับในระหว่างที่โดมะกำลังจะทำการโจมตีซ้ำอีกรอบเพื่อให้คานาเอะนั้นแน่นิ่งและจะได้ดูดกลืนเข้าไปในร่างกายปรากฏว่ามีลูกตุ้มเหล็กเข้ามาทำลายส่วนหัวของโดมะจนเละและชายผู้ที่มาช่วยคานาเอะก็คือเกียวเมสลักหินผาผู้มีพระคุณกับเธอเป็นครั้งที่สองโดมะได้ฟื้นฟูส่วนหัวของเขาและเมื่อเหลือบมองไปเห็นพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นนั้นจึงได้พยายามที่จะหลบหนีเกียวเมที่เห็นแบบนั้นจึงไม่ยอมให้โอกาสเกียวเมได้ใช้โซ่ของตนเองเข้ารัดที่ตัวของโดมะเพื่อหวังว่าจะให้โดมะนั้นถูกพระอาทิตย์เผาตายไปเลยข้าไม่ยอมให้แกหนีไปได้หรอกนะอโหสิกรรมให้ข้าด้วยนะโมอมิตพุทธแต่ท่านั้นเองเสียงน้ำแข็งแตกดังเพลงมาจากบริเวณโซ่ของเกียวเมที่รัดตัวโดมะอยู่ตัวโดมะที่ถูกเกียวเมรัดอยู่นั้นกลายเป็นน้ำแข็งและแตกสลายลงไปคุณพี่คะอาการเป็นอย่างไรบ้างชิโนบุพี่สบายดีจ้ะ แต่ก็เกือบไปแล้วนะเพราะอสูรที่พี่เจอเมื่อกี้ใช่ไหมถึงจะหวุดหวิดไปหน่อยแต่พี่เธอปลอดภัยแล้วนะคุณเกียวเมอสูรตัวนั้นเป็นยังไงบ้างตายแล้วใช่ไหมคุณสังหารมาแล้วใช่ไหมคะไม่เลยมันหนีไปได้เศษน้ำแข็งที่กำลังสลายไปเพราะโดนแสงอาทิตย์ที่เจ้ากำลังเห็นอยู่นี้มันเป็นเพียงแค่ร่างปลอมของมันก่อนที่โซ่ของฉันจะถึงตัวมันมันได้แยกร่างตนเองหนีไปก่อนล่วงหน้าแล้วเอาน่าชิโนบุ พี่ไม่เป็นอะไรแล้วต้องขอบคุณคุณเกียวเมนะคะที่มาช่วยพวกเราเอาไว้ได้ทันอะไรกันนะพี่หนูไม่ยกโทษให้คนที่มันทำให้หน้าตาพี่มีบาดแผลได้หรอกนะภาพได้ตัดกลับมาที่ปัจจุบันทันจิโร่ที่กำลังพักฟื้นได้เข้ามาตรวจอาการสภาพร่างกายทันจิโร่ในตอนนี้ได้หายสนิทจากอาการบาดเจ็บแล้วและได้ถามเกี่ยวกับฮิโนคามิคางูระชิโนบุที่ไม่ทราบเรื่องนั้นจึงบอกให้ลองไปถามเคียวจูโร่เสาหลักเพลิงดูทันจิโร่ยังได้ถามเกี่ยวกับโปรเจกต์ของคานาเอะเรื่องที่จะสร้างโลกที่อสูรกับมนุษย์สามารถอยู่ร่วมด้วยกันได้คานาเอะที่ตอนนี้เพิ่งจะได้เริ่มต้นทำการวิจัยร่วมกับชิโนบุก็ยังไม่สามารถตอบได้และก็ได้แต่หวังว่าตัวอย่างเลือดของเนซุโกะจะเป็นประโยชน์ของงานวิจัยนี้ไม่มากก็น้อยเวลาได้ผ่านไปหลังจากจบศึกหมู่บ้านช่างตีดาบ kibutsuji Muzan ได้รู้เรื่องเกี่ยวกับเนซุโกะที่สามารถทนต่อแสงอาทิตย์ได้จึงได้เริ่มที่จะส่งหน่วยสอดแนมนาคิเมะไปตามสืบโดยมีจุดประสงค์อยู่2อย่างก็คือกำจัดอุบุยาชิกิและชิงตัวเนซุโกะมาในภาคการสั่งสอนของเสาหลักหมอธรรมโยะได้ถูกชักชวนมาที่คฤหาสน์ผีเสื้อเพื่อมาช่วยโปรเจกต์โค่นล้ม kibutsuji Muzan และโปรเจกต์การอยู่ร่วมกันระหว่างมนุษย์กับอสูรธรรมโยะได้บอกข้อมูลสำคัญที่อสูรทุกตนนั้นไม่กล้าที่จะขัดขืนมุซันนั่นก็คือคำสาปของ kibutsuji หากสามารถทำให้อสูรทุกตนหลุดออกมาจากคำสาปได้และนำความทรงจำสมัยเป็นมนุษย์ของพวกเขากลับมาได้เพียงเท่านี้ก็จะสามารถพออยู่ร่วมกันได้บ้างแล้วแต่ถ้าเกิดโค่นล้มมุซันแล้วอสูรทุกตนก็จะสลายหายไปด้วยแต่ถ้าไม่ต้องการแบบนั้นและต้องการให้โอกาสพวกเขาก็คงจะต้องทำยาที่ทำให้อสูรกลับมาเป็นมนุษย์ได้อีกตัวหนึ่งด้วยในภาคปราสาทไร้ขอบเขตเสาหลักทุกคนได้ตกลงไปในปราสาทไร้ขอบเขตแต่ทว่าตั้งแต่การประชุมเสาหลักและการจัดฝึกของเสาหลักไม่มีใครเห็นซาเนมิเลยจนกระทั่งตอนนี้เองก็ด้วย เมื่อทุกคนได้ตกลงไปในปราสาทไร้ขอบเขตทุกคู่การต่อสู้ไม่ต่างจากต้นฉบับเลยเพียงแต่ว่าแทนที่ทุกคนจะแยกไปในที่ต่างๆทุกคนรวมถึงข้างขึ้นที่1ถึง3และ6มารวมกันอยู่ที่เดียวกันเลยการต่อสู้จึงได้เริ่มต้นขึ้นปานอัศนีกระบวนท่าที่2ฟ้าแลบในคิมหันฤดูเซสึได้เข้าปะทะกับข้างขึ้นที่6ใหม่ไคงาคุไอ้เจ้าเด็กกระจอกเอ้ยข้าน่ะอยู่เหนือกว่าปานอัศนีไปแล้วไอ้แก่นั่นตายได้ก็ดีข้าจะยอมเป็นเสาหลักคู่กับแกกันล่ะนายนี่ไม่ได้ดูเรื่องหรือความรู้สึกอะไรเกี่ยวกับคุณปู่เลยปานอัศนีกระบวนท่าที่7เทพสายฟ้าโฮโนะคิคาซึจิการโจมตีในครั้งนี้ทำให้สามารถสังหารอสูรข้างขึ้นที่6ใหม่ไปได้อย่างง่ายดายแต่เมื่อสังหารไคงาคุไปได้แล้วเซสึที่ตอนนี้แทบจะหมดแรงเพราะกระบวนท่าที่7ของปานอัศนีก็ได้ถูกเงาปริศนาจากมุมมืดโจมตีซ้ำจนกระทั่งเซสึนั้นตัวขาดครึ่งกันเลยทีเดียวทุกคนที่เห็นแบบนั้นถึงขั้นช็อกและตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาแล้วสินะอสูรข้างขึ้นที่5ใหม่ซาเนมิได้ปรากฏตัวออกมาเหตุการณ์จึงได้ย้อนกลับไปอดีตในช่วงตอนที่ซาเนมิกำลังปฏิบัติภารกิจอยู่แต่ดันโชคร้ายอีกรายต่อจากไคงาคุดันไปเจอกับโคคุชิโบเข้าอสูรข้างขึ้นที่1 จนกระทั่งซาเนมิกำลังจะตายนั้นเลือดพิเศษของซาเนมิก็ได้ทำให้โคคุชิโบรู้สึกมึนหัวเป็นอย่างมากแต่ว่าในขณะนั้นเองมุซันได้ปรากฏออกมาด้วยและได้พูดออกมาว่าเสาหลักที่มีเลือดพิเศษแบบนี้หาดูได้ยากมากๆแถมเป็นเลือดพิเศษที่ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนซะด้วยจะเอายังไงดีล่ะครับท่าน kibutsuji เปลี่ยนให้มันกลายเป็นอสูรซะ คิดว่าไม่แน่หลังจากที่มันกลายเป็นอสูรไปแล้วมันอาจจะมีความสามารถพิเศษที่เป็นประโยชน์ก็เป็นไปได้หรือแม้กระทั่งพอที่จะเอาชนะดวงตะวันได้นิดๆหน่อยๆก็ยังดีซาเนมิจึงได้กลายเป็นอสูรนับตั้งแต่ตอนนั้นภาพตัดกลับมาที่ปัจจุบันคานาเอะที่เห็นซาเนมิเป็นคนทำจึงได้ตะโกนถามไปชินาสึกาวะคุงนี่เธอทำอะไรของเธอเนี่ย นั่นคือสมาชิกในหน่วยพิฆาตของเรานะ ทำแบบนี้กับเด็กใหม่ได้ยังไงกันก็มันเกะกะทางเดินของข้ามนต์อสูรโลหิตห่วงนิทราแห่งสายลมมนต์อสูรโลหิตของซาเนมิทำให้ทุกคนที่เป็นมนุษย์สลบและถ้าหากขัดขืนที่จะหลับไหลก็จะถูกสายลมที่คมเฉือนเหมือนกับใบมีดพัดเข้ามาที่ตัวผู้นั้นซึ่งนับได้ว่าเป็นมนต์อสูรโลหิตที่ค่อนข้างขี้โกงมากๆเลยทุกคนในหน่วยพิฆาตในตอนนี้นั้นได้สลบกันไปจนหมดแม้กระทั่งทันจิโร่ที่ตอนนี้พยายามจะฝืนก็สลบไปด้วยเช่นกันเนื่องจากเหนื่อยล้าจากการต่อสู้รวมถึงโดนสายลมที่คมซ้ำไปอีกหลายแผลด้วยเช่นกันหลังจากที่ทุกคนสลบไปแล้วมุซันจึงได้ปรากฏตัวออกมาจากรังไหมโดยมีเป้าหมายก็คือการดูดกลืนทันจิโร่มุซันได้รับรู้และตระหนักถึงในเรื่องที่เนซุโกะทนต่อแสงแดดได้ จะต้องเป็นสายเลือดของคามาโดะอย่างแน่นอนจึงจะสามารถทนต่อแสงอาทิตย์ได้เมื่อเป็นอสูรจึงได้คิดที่จะดูดกลืนทันจิโร่มาไว้ในร่างกายแต่ในจังหวะนั้นเองซาเนมิกลับหันดาบโจมตีใส่มุซันโดยที่มุซันนั้นไม่ทันได้รู้ตัวด้วยซาเนมินี่แกทำอะไรของแกน่ะใครมันจะไปรับใช้แกกันไอ้มุซันนี่แก อย่าบอกนะว่าหลุดจากคำสาปของข้าได้แล้วน่ะถึงจะไม่รู้ก็เถอะว่าหลุดออกมาได้ยังไงแต่ตอนนี้ฉันจำความตอนสมัยเป็นมนุษย์ได้หมดแล้วแกไม่รอดแน่ kibutsuji โคคุชิโบอาคาซะโดมะจัดการมันซะมุซันที่ตอนนี้ได้สั่งอสูรข้างคลื่นที่เหลืออยู่ของเขาให้มาโจมตีใส่ซาเนมิกลับถูกข้างคลื่นทั้ง3ตนเพิกเฉย นั่นน่ะสินะท่าน kibutsuji อสูรข้างคลื่นที่ 1-3 ก็ได้ทำการโจมตีใส่มุซันด้วยเช่นกันมุซันในตอนนี้เริ่มสับสนและงงเป็นอย่างมากว่าอสูรของเขานั้นทำไมถึงหลุดออกมาจากการควบคุมของเขาได้ไปกันหมดเลยและยิ่งไปกว่านั้นอสูรตัวประกอบอื่นๆเองด้วยก็เช่นกันต่างก็มาช่วยกันรุมมุซันนี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่และแล้วตัวการของเรื่องนี้ก็ได้ปรากฏตัวออกมานั่นก็คือยูชิโร่ที่ได้ทำการกระจายตัวยาที่ทำให้อสูรหลุดออกมาจากคำสาปของมุซันและได้รับอิสระกับความทรงจำสมัยเป็นมนุษย์กลับมาทั้งหมดอสูรตัวประกอบแต่ละตนนั้นต่างก็ไม่พอใจในการกระทำของมุซันที่เปลี่ยนให้เขานั้นกลายเป็นอสูรและต้องมาฆ่าคนรักทิ้งด้วยมือของตนเองแต่สำหรับโดมะนั้นยังไงก็ได้ แต่ถ้าไม่มีมุซันคอยมาคุมอยู่ก็ดีเช่นกันนะ อาคาสะที่ตอนนี้ไม่อยากจะเดินเส้นทางการต่อสู้นี้แล้ว จึงได้ต่อต้านมุซันด้วย โคคุชิโบที่แค่อยากมีชีวิตรอดอยู่ต่อ เพื่อฝึกฝนขัดเกลาวิชาให้แข็งแกร่งมากกว่าน้องของตนเอง แต่ก็ไม่ได้อยากโดนใครมาคุม จึงได้ต่อต้านมุซันด้วยเช่นกัน ในตอนนี้หนึ่งในสิ่งที่มุซันกลัวได้เกิดขึ้นแล้ว นั่นก็คือการที่อสูรนั้นรวมตัวกันเพื่อต่อต้านมุซัน น้อย มันหลุดออกมาจากคำสาปของข้ากันหมดเลย ข้าบังคับเซลล์ให้มันระเบิดไม่ได้เลย มันจบแล้วล่ะมุซัน สุดท้ายสิ่งที่แกสร้างขึ้นมา มันก็กลับทำร้ายตนเอง ยามันได้ผลแล้วจริงๆด้วยสินะ ไม่คิดเลยว่าจะได้เห็นอสูรในมุมแบบนี้ด้วย ทุกคนได้ตื่นออกมาจากการสลบของมนต์อสูรและได้เห็นภาพมุซันที่โดนอสูรที่ตนเองสร้างขึ้นมานั้นรุมทำร้ายและโจมตีใส่ไม่หยุด ฮึเจ้าพวกโง่เอ้ย พวกแกกับข้าต่างก็เป็นอสูรด้วยกัน ข้าไม่ได้หรอก นาคิเมะ พาเจ้าพวกนี้ออกไปรับแสงแดดข้างนอกซะ รับทราบค่ะ พวกแกนะจบสิ้นแล้วล่ะ จงมอดไหม้ด้วยแสงอาทิตย์ไปซะ นาคิเมะได้พาพวกอสูรเหล่านั้นออกไปข้างนอก อสูรแต่ละตนนั้นได้พยายามที่จะไม่ถูกตัวปราสาทผลักออกไปข้างนอกด้วยการหลบหนี แต่อสูรบางตนที่มีความสามารถไม่พอก็ได้ออกไปข้างนอกและถูกแดดเผาจนตาย แต่ทว่าจู่ๆพื้นที่ที่จะดันอสูรพวกนั้นออกไปข้างนอก ก็ได้หยุดลงพร้อมกับตัวปราสาทไร้ขอบเขตที่ค่อยๆเริ่มจะพังทลายลง นั่นก็เป็นเพราะว่าโคคุชิโบได้สังหารนาคิเมะด้วยกระบวนท่าปานจันทากับดาบนิจิรินที่อยู่ในมือเขา ทุกคนได้ออกมาจากปราสาทไร้ขอบเขต อสูรที่มีความสามารถพอจึงได้หาที่หลบแดดได้ทันที ส่วนมุซันนั้นก็ได้พยายามหนีด้วยเช่นกัน โดยการพยายามแยกตัวออก แต่ก็ไม่สามารถแยกตัวได้เพราะถูกยาของทามโยะเล่นงานอยู่ มุซันจึงได้ใช้วิธีการก็คือ ใช้ร่างกายเด็กทารกยักษ์เพื่อที่จะมุดดินลงไป แต่ทว่าอสูรที่ไม่กลัวตาย ต่างก็มาช่วยกันขวางเพื่อไม่ให้มุซันหนี โดยอสูรพวกนั้นมีความคิดที่ว่าหากตายแล้วก็จะต้องให้มุซันตายตามไปด้วยซาเนมิได้ใช้มนต์อสูรโลหิตกับคมดาบปานวายุใส่มุซันทำให้ชิ้นเนื้อหนาๆจากร่างทารกยักษ์ของมุซันนั้น แยกออกมาจนถึงร่างจริงๆของมุซัน แต่มุซันที่หลุดออกมาแล้วก็ไม่ยอมแพ้ จึงได้รีบขุดดินลงไป ในระหว่างที่กำลังหนีอยู่นั้น ดูเหมือนว่าร่างกายของมุซันเริ่มที่จะล้าเต็มที่แล้ว เนื่องจากยาของทามโยะ แต่ก็กลับรู้ตัวช้าไปนิดหนึ่งนั่นก็เพราะว่าในตอนนี้เขายังโดนมนต์อสูรโลหิตของซาเนมิเล่นงานอยู่ จึงทำให้มุซันในตอนนี้โดนลมเฉือนไปไม่รู้กี่รอบต่อกี่รอบ เนื่องจากมุซันไม่ใช่มนุษย์ จึงไม่โดนทำให้หลับไหล แต่โดนลมเฉือนแทน น้อย ไอ้มนต์อสูรโลหิตน่ารำคาญนี่ แย่แล้วล่ะ หากยังเป็นแบบนี้อีก ไม่นานเซลล์ในตัวของข้าก็จะยิ่งสลายไปด้วย เมื่อมุซันมุดลงมาในใต้ดิน และเจอโพรงกว้างๆก็สงสัยว่าโพรงนี้มันมาได้ยังไง เมื่อหันกลับไปก็เจอกับกลุ่มพิฆาตที่ดักรออยู่ในโพรงนี้อยู่แล้ว เนื่องจากมนต์อสูรโลหิตของอสูรตัวประกอบที่สามารถควบคุมดินได้นั่นเอง มุซันที่คิดว่าถ้าเกิดเป็นที่นี่ก็คงจะไม่มีปัญหาเรื่องแดด ถ้าเป็นอย่างนั้นก็จะสามารถจัดการพวกนี้ทั้งหมดได้อย่างแน่นอน ขอแค่พวกมันโดนตัวเขาโจมตีใส่ก็จบแล้ว เพราะเขาจะทำการใส่เลือดของเขาไปด้วย เพื่อให้เซลล์ในตัวของพวกอสูรตัวประกอบนั้นทำลายไปเองเลยซาเนมิที่ตามลงมาทีหลังมุซัน ก็ได้ตามลงมาทันและได้ใช้ปานวายุเข้าเล่นงานมุซัน ได้เวลาไปนรกของแกแล้วแหละไอ้ปีศาจทุกคนที่เห็นซาเนมิพุ่งเข้าไปแบบนั้น จึงไม่อาจที่จะอยู่นิ่งได้ และได้เข้าช่วยรุมมุซันในทันที การต่อสู้เป็นไปได้ค่อนข้างตึงมุซันพอสมควร ไหนจะร่างกายตัวเองที่ค่อยๆพังทลายลงเรื่อยๆ แล้วไหนจะพวกหน่วยพิฆาตอสูรกับอสูรที่ทรยศเขาอีก ในตอนนี้ตัวมุซันนั้นได้เข้าใจคำพูดของอูบุยาชิกิแล้ว ว่าเหยียบหางเสือและย้อมเกล็ดมังกรคืออะไร รวมถึงนิรันดร์นั้นคืออะไรคำพูดของคางายะนั้นเป็นจริงหมดทุกอย่างเลย และแล้วร่างกายของเขาก็ทนพิษของยาธรรมโยะไม่ไหว เซลล์ของเขานั้นค่อยๆพังทลายลง ร่างของมุซันในตอนนี้ สภาพดูแทบไม่ต่างอะไรกับโจ๊กเลย และก็กำลังจะสลายหายไปในที่สุด อุบุยาชิกิ นายนั้นพูดถูกต้องทุกอย่างเลยละทั้งเรื่องนิรันดร์และอื่นๆ ข้าเข้าใจหมดทุกอย่างแล้วละร่างกายของมุซันนั้นค่อยๆสลายหายไปในที่สุด ส่วนอสูรที่เกิดขึ้นมาจากมุซันนั้นก็ค่อยๆได้สลายหายตามไปด้วยเช่นกัน ซาเนมิที่กำลังจะสลายหายไปนั้น ก็ได้พูดความในใจให้กับคานาเอะได้รับรู้ ชินะสึกาวะคุง ฉันขอโทษนะ ที่ฉันไม่สามารถทำให้อสูรกับมนุษย์อยู่ร่วมกันได้ ท้ายที่สุดแล้วอสูรที่เกิดขึ้นมาจากมุซันก็ต้องสลายหายไปด้วย อย่าพูดแบบนั้นสิ รอยยิ้มที่อยู่บนหน้าเธอโดนกลบหมดแล้วนะ คานาเอะ เธอมีรอยยิ้มที่เป็นเอกลักษณ์ประจำตัว รอยยิ้มของเธอนั้นมันทำให้ฉันใจเต้นทุกครั้งที่ได้พบกับเธอ ฉันชอบเธอนะ ชินะสึกาวะคุง เดี๋ยวก่อนสิพี่ พี่จะยังโกรธผมอยู่ไหม ผมมีสิ่งหนึ่งที่อยากจะพูดกับพี่ก่อน ผมน่ะ ขอโทษนะ ช่วยให้อภัยผมด้วย เกนยะ พี่ไม่ได้โกรธอะไรเจ้าเลย พี่ก็แค่อยากให้เจ้าไปใช้ชีวิตอย่างปกติ ไม่ต้องมาเจอกับเรื่องร้ายๆเสี่ยงตายกับอสูร พี่รู้แล้วล่ะว่าเจ้ายอมกินอสูรเพื่อมาถึงจุดนี้ เก่งมากเจ้าน้องชายของพี่ ซาเนมิได้จากไปพร้อมกับรอยยิ้มอย่างสงบ ทุกคนต่างก็เหนื่อยและเพลียจากการต่อสู้เป็นอย่างมาก คานาเอะที่รู้สึกว่าฝันนั้นคงจะไม่ได้เป็นความจริงแล้ว เพราะต่อจากนี้โลกคงไม่มีอสูรอยู่อีกต่อไปแล้ว โลกคงจะกลับมาปกติดังเดิม ก็ได้ถอนหายใจและพูดพึมพำกับตัวเอง สุดท้ายแล้วฝันของฉันก็คงไม่เป็นจริงแล้วล่ะ ก็ดีแล้วไงพี่ ที่สถานการณ์ในตอนนี้กลับมาปกติแล้วล่ะ คุณคานาเอะครับ ถ้าพูดถึงอสูรแล้วก็ยังเหลืออีกหนึ่งตนนะครับ ทันจิโร่ที่ได้ชี้ไปทางยูชิโร่อสูรตนสุดท้าย คานาเอะที่ต้องการจะรักษาแขนของทันจิโร่ที่ขาดไป และต้องการจะรักษาคนพิการ จึงได้เริ่มมีไฟคิดโปรเจกต์งานวิจัยอีกครั้ง และยังคงพยายามที่จะสร้างยุคที่อสูรกับมนุษย์สามารถอาศัยอยู่ร่วมกันได้ ขอขัดจังหวะนิดหนึ่งนะครับ คุณโคโจ และพวกเราจะขึ้นจากใต้ดินไปได้ยังไงกันล่ะครับ ในเมื่อมนต์อสูรโลหิตจากอสูรตนนั้นไม่อยู่แล้ว เรื่องนั้นน่ะปล่อยให้เป็นหน้าที่ของอิโนสุเกะผู้นี้เองหมูป่าบุกทะลวง อิโนสุเกะได้พยายามขุดดินเป็นขั้นบันได เพื่อที่จะพาทุกคนออกไป แต่แล้วเกียวเมได้ใช้พลังของเขาทำให้สามารถทำให้ดินเป็นทางเดินขึ้นไปได้แบบสบายได้ในทันที เล่นเอาอิโนสุเกะเสียหน้าสุดๆ เฮ้ยไอ้ตาลุงอย่ามาแย่งซีนกันสิไฟ เรื่องมันจบแล้วล่ะ เนซุโกะ เหตุการณ์หลังจากจบศึกมุซันผ่านมาได้1ปี ทันจิโร่ที่ตอนนี้ได้ใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านของเขากับอิโนสุเกะและเนซุโกะ จู่ๆก็ได้ยินเสียงที่คุ้นเคย เรียกหาชื่อเนซุโกะจัง ซึ่งเสียงนั้นก็คือ เซนอิสึนั่นเอง ซึ่งนั่นก็เล่นเอาทันจิโร่กับอิโนสุเกะรวมถึงเนซุโกะตกใจกันเลยทีเดียวว่าเซอิสึยังไม่ตายเหรือนี่ เซอิสึจึงได้บอกไปว่าในตอนนี้นั้นตัวเขาได้กลายเป็นครึ่งมนุษย์ครึ่งอสูรไปแล้วล่ะ และไม่จำเป็นที่จะต้องกินเนื้อมนุษย์ เพียงแค่ดื่มเลือดก็อยู่ได้ยาวๆเลย แล้วก็ได้บอกว่าการทดลองของคุณคานาเอะนั้นได้ประสบผลสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สามารถรักษาอวัยวะที่หายไปของคนในหน่วยนั้นได้ทุกคนเลย แต่ก็นะ ผลที่ตามมาก็คือกลายเป็นครึ่งมนุษย์ครึ่งอสูรนี่แหละ และได้ชักชวนทันจิโร่ให้ไปรักษาแขนที่ขาดของเขา แต่ทันจิโร่ก็ได้ปฏิเสธ เพราะแบบนี้ที่เขาเป็นมันก็พอใจและดีอยู่แล้วแหละ จึงไม่ได้ไปรับการรักษา และแล้วทุกคนที่ยังมีชีวิตรอดอยู่ในศึกสุดท้าย ก็ได้ใช้ชีวิตจนสิ้นอายุขัยของเขา ยกเว้นบุคคลที่ได้รับการรักษา และได้กลายเป็นครึ่งมนุษย์ครึ่งอสูรที่มีชีวิตอยู่เป็นอมตะนั่นเอง